แม่ครับผมกลับมาแล้วครับ เงินเนี่ยแม่เก็บไว้นะครับ
อ้าวเต๋อจะไปทำงานแล้วเหรอลูก
ครับแม่ผมไปทำงานก่อนนะครับ
เดี๋ยว เอาเงินให้แม่แสนหนึ่ง
ที่ผมให้แม่ไปแม่ไปใช้อะไรหมดครับ
ทำไม แม่ขอแค่นี้ให้แม่ไม่ได้หรือไง
โอเคโอเคครับ แม่ครับผมกลับมาแล้วครับ
อ้าว ทำไมเต๋อมาไม่บอกแม่ล่ะลูกแม่จะได้ทำกับข้าวเตรียมไว้ให้
ผมตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์แม่เองครับ ผมซื้อของซื้อเสื้อผ้ามาฝากแม่เยอะแยะเลยครับ
ซื้ออะไรมาเยอะแยะบางทีซื้อมาแม่ก็ไม่ได้ใส่เสียดายตังค์วันหลังนะเอาเงินให้แม่ให้แม่ไปตลาดตัวละร้อยสองร้อยสบายกว่าที่เต๋อซื้อมาอีก
ครับแม่ เงินเนี่ยแม่เก็บไว้นะครับ
ทำไมเยอะจังล่ะลูก
แม่อยากกินอะไรอยากได้อะไรแม่ก็ไปซื้อเองครับไม่ต้องประหยัด ฮัลโหลเพื่อน ถึงบ้านแล้ว โอเคงั้นคืนนี้เจอกันนะ จองโต๊ะไว้เลยเดี๋ยวเลี้ยงเอง โอเคโอเค
เต๋อตังค์แค่นี้ไม่พอหรอก
แม่ครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้าน ผมก็จัดการให้แม่แล้ว แม่จะเอาไปใช้ที่ไหนต้องบอกผมด้วยนะ
อืม เอาตังค์มา
ครับ เข้าบ้านกันแม่
จ้ะ เหนื่อยไหมลูก อ้าวเต๋อจะไปทำงานแล้วเหรอลูก
ครับแม่ ผมไปทำงานก่อนนะครับสวัสดีครับแม่
เดี๋ยว เอาเงินให้แม่แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเลยเหรอครับ ที่ผมให้แม่ไป แม่ไปใช้อะไรหมดครับ
ทำไม แม่ขอแค่นี้ให้แม่ไม่ได้หรือไง แม่ได้ยินนะว่าแกออกไปเลี้ยงเพื่อนแกคืนคืนนึงหมดเป็นหมื่นๆแม่ขอแค่นี้มันมากไปใช่ไหม
โอเคโอเคครับ รหัสเป็นวันเกิดของแม่นะ แม่เอาไปใช้จ่ายอะไรต้องบอกผมด้วยนะครับ ผมเห็นแต่แม่ขอไม่เคยเห็นแม่ใช้เลย งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับแม่
จ้า เดินทางปลอดภัยนะว่างก็กลับมาหาแม่บ้างนะ
ครับแม่ ที่ชวนเพื่อนๆมาวันนี้ บริษัทกูมีปัญหาวะหมุนเงินไม่ทัน พวกมึงช่วยกูสองล้าน ดอกเท่าไหร่ก็ได้ กูรู้ว่าพวกมึงช่วยกูได้อยู่แล้ว
โธ่ นึกว่าเสี่ยเต๋อชวนมาจะกินเหล้าซะอีกที่ไหนได้มายืมเงิน ถ้าคุยเรื่องเงินอ่ะกูขอตัวก่อนนะ
เต๋อ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี กูขอกลับไปถามเมียก่อนนะ
เต๋อ ตอนนี้บริษัทฉันก็เพิ่งลงทุนไป ฉันไม่มีให้แกยืมหรอก ขอตัวก่อนนะ
เจ้านายคะ ถ้าเราหาเงินสองล้านไปจ่ายบริษัทเสี่ยวเอ้อไม่ได้ เขาจะฟ้องเราแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างเงินเดือนพนักงานของเราค้างจ่ายมาหลายเดือนแล้วค่ะ
จู คุณเอารถผมไปขายก่อน น่าจะได้สักสามสี่แสนนะ แล้วเอาไปจ่ายให้พนักงานก่อน ที่เหลือผมกำลังหาอยู่
ค่ะ เจ้านาย
เต๋อ เอาเงินให้แม่อีกแสนนึงสิ
แม่ เงินที่ผมให้แม่ไปทุกๆเดือน รวมกับก่อนหน้านี้ที่ให้ไปมันก็หลายแสนแล้วนะครับแม่
ทำไมแม่ขอไม่ได้แล้วไงแม่ก็ต้องกินต้องใช้
ตอนนี้ผมหมุนเงินไม่ทันไว้ให้ทีหลังนะครับแม่
เต๋อ ทำไมบริษัทมีปัญหาไม่ปรึกษาแม่
ผมไม่อยากให้แม่ต้องมาลำบากเพราะผม ตั้งแต่เล็กจนโตแม่ก็เหนื่อยมามากพอแล้ว
เต๋อ เนี่ยบัตรใบนี้มีเงินอยู่ห้าแสน เงินที่เต๋อให้แม่ทุกเดือน และที่แม่ขอเต๋อ แล้วเนี่ย มีเงินอยู่สามล้าน เงินที่แม่ขายที่บ้านนอกได้ เก็บไว้ลูก
ขอบคุณครับแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก จำไว้นะ เงินทองอ่ะไม่เข้าใครออกใคร อย่างกับเพื่อนอ่ะ ก็ต้องคิดให้ดีๆเพื่อนกินอ่ะ พอเวลาแล้วหมดผลประโยชน์เขาก็จะจากไป
ผมขอโทษครับแม่ ที่เข้าใจแม่ผิดมาตลอด เพื่อนที่ผมบอกว่าดีนักดีหนา มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ผมคิด แต่มันเป็นอย่างที่แม่พูด
แม่ว่าเต๋อลุกขึ้นสู้อีกสักครั้งแม่เชื่อว่าเต๋อต้องทำได้
ครับแม่
<laughs>